สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบเจอกับผมในเกม FreeFire ที่เคยเลยครับ ก็วันนี้เราก็จะมีรีวิวสักยันต์นะนี่ นี่สักยันต์ชุด ไรเดอร์สงกรานต์นะนี่กดไปเลยนะก็ จะมีสี่ชิ้นส่วนนะมี เสื้อทรงผมรอง กางเกงแล้วก็รองเท้านี่ ชุดสงกรานต์ไรเดอร์นะ เป็นทางด้านของสักยันต์นะนี่ยันเต็มตัวเลยนี่ มันเหมือนยันพีระมิดของอินเดียเลยนะ ก็วันนี้ ก็เราจะไปรีวิวในโหมดซอมบี้นะ ไป เพิ่งไม่รู้มันเพิ่งเข้าว่ามันเข้าตั้งนานแล้วนะสำหรับโหมดซอมบี้โหมดนี้นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปลุยกันเลย ไป โอ้ยเข้ามาหน้านี้ก็ อยู่ในเครื่องบินนะโอ้ย เฮ้ยทุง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 ซาวูล่านี่วะเฮ้ยนี่มันชุดใหม่ไหมวะเนี่ยเฮ้ย ไม่รู้อะแต่ที่รู้อะ จัดไปแบบเต็มเต็ม ว่าง โอ้ยโหมดซอมบี้ น่าคิดถึงนะเนี่ย มามันเพิ่มเลเวลเราจะเพิ่มอะไรดีมีอะไรบ้าง โอเคเอามาก่อนเลยเค เคนี่สำคัญนะ อ่า ตรงไหนดีวะ ลงตรงนี้แค่แล้วกัน อ่า เราจะมาลงตรงนี้กันนะ เอาดิเอาดิ โอ้ยมีคนลงกับเราด้วยเอ้ย เลยได้มาถึงก็ได้คาตานะเลยนี่คาตานะ ไปไหนแล้ววะ จะปืนก่อนเดี๋ยวตาย ไปไหนแล้ววะ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหสกาด้วย ลงก่อนลงก่อน โอ้ยเอแปดสวย โอ้โห โอ้นี่ฟันไป โอ้ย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  โอ้ย ได้แล้วได้แล้วโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ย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 จะติดออกมาก่อนเลย เนี่ยมันก็ประหยัดกระสุนแล้วก็ทำให้ศัตรูไม่รู้นะว่าเราอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยขยันปาจังวะ โอ้ เฮ้ยขยันปา เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปิดปืนปิดปืน เออไหนไหนก็เอามาแล้วก็เอามามา ขยันปาจังนะพวกมึงนะ เฮ้ยมึงคิดว่ามึงคิดว่ามึงเจ๋งนะเออมีมีดอันใหญ่อะ ไอ้สัตว์ฮะ โอ้ไม่ดูไอ้ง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 ู ไอ้งูเออกว่าจะตายพวกมึงเนี่ย เฮ้ยมี skill อะไรบ้าง อัพไป อัพไป แต่คนเมื่อกี้มันหายหัวไปไหนเลยวะ เฮ้ยช่างมันเถอะ มันจะไปตายที่ไหนก็เรื่องของมัน โอ้โห ทิ้งไปเลยกระสุนไม่จำเป็นเอ้ยมาดิมาดิ ไอ้สองหนึ่งเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหนุ่มทำยืนทำไรหนุ่ม ปัง ปัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าหลังเหรอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้บ่าวยืนทำไรบ่าวบ่าว มาดิบ่าว โอ้โหกระจอก เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ FreeFire X กันนารูโตะสองเนี่ย โอ้ยสามสิบกรกสามสิบกรกฎานี้เตรียมตัวพบกัน วายแล้วเราจะมาดูกันว่าสามสิบกรกฎานี้โอ้ย อะไรจะ โดด
Oh my god.
บับเดินเนื้อมั่งแต่ที่แน่ๆคือมีชุดนารูโตะเอ้ย ชุดอิทาจิเข้ามาแน่นอน เอาวงวงอีก โอ้โห รถตุกตุกขี่ไปก็ได้ปะ บ้า โอ้โอ้โอ้ทำบ้าเลยเนี่ย ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยเดินไปดูอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอเคโอเลออนมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใครยิงกันวะ ไม่เห็นโล โอ้ย ไปก็ได้ อ่าตายซะไอ้โง่ โอ้ยสวยเลย สวยเลยพันนี้ ซ้ำครับซ้ำ ซ้ำมีเท่าไหร่ซ้ำไม่หมด เฮ้ยมันขาดอีก skill หนึ่งเอาอันไหนดีวะ อ่า ไปดิ ปัง โอ้โห ตึงชิบหายเลย เออนี่อย่างโกงอ่ะ เฮ้ยมึงมาเบียดกูนี่ อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยมึงคิดว่ามึงเท่นะไงฮะ นี่ไอ้กาก ไอ้กาก เฮ้ยยืนยืนทำบ้าเลยวะมึงโอ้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 โทษนะพี่ไปตายซะ โอ้ น้อย เฮ้ยบาวไอ้บาวยืนทำไรบาว ทำไมฟันไม่โดนเลยวะ โอ้ย ซองอยู่เรือต้องออกมา ทิ้งกระสุนที่ไม่จำเป็น ใครตามหลังกูปะวะอ้าวบ้าน ไม่ตายเอาไม่ตาย ใครยิงใครยิงใครยิง โอ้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 ย โอ้ย โอ้ไอ้เหี้ย ตายเลย ไอ้ไอ้ผีนี้ชนมาตายเลยเหี้ยเอ้ย ก็ถือว่าหนุกๆไปนะก็สำหรับชุดนี้เนี่ยมันก็ แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนที่ ชอบนี้ส่วนที่กูชอบก็น่าจะเป็นทรงผมนะทรงผมชอบอยู่นะที่เหลือก็ เลอะเทอะอะแต่มันไม่ใช่เลอะเทอะที่เหลือก็ไม่ใช่ชอบนะชอบแค่ทรงผมนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะ อ่ะใครไม่กดก็ระวังเป็น ก็อย่าลืมกดด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบาย